มาตามกันต่ออีกหนึ่งคดีคือคดีของทนายตั้มที่ฉ้อโกงมาดามอ้อยค่ะ ล่าสุดทนายสายหยุดจะหยุดสมชื่อแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะหยุดแล้วก็ขอถอนตัวจากการทำคดีให้กับทนายตั้มค่ะ เจ้าตัวบอกว่ารับแรงกดดันไม่ไหวแล้ว รวมถึงเอกสารต่างๆที่ได้พูดคุยกับทนายตั้มเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่ตรง
ค่ะ
กับข้อมูลที่ไปหาเองบ้าง รวมถึงบางคนให้ข้อมูลมาบ้าง
อืม คือไปช่วยนะตั้งใจจะไปว่าความให้แต่ว่าปรากฏว่าเหมือนถูกหลอกก็ไม่รู้ว่าหลักฐานที่ได้ฟังจากทนายตั้มรวมถึงที่ได้มาทำไมคนอื่นเขาได้ลึกกว่าได้ตรงกว่าพูดไม่ตรงกันเออ
ค่ะ นั่นน่ะสิ ก็เลยตอบว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาทนายตั้มที่เรือนจำแล้วก็จะประกาศถอนตัวเลยนะคะ ขณะที่มีอีกหนึ่งข้อมูลของนายปานเทพค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับสื่อตรงกันเหมือนกัน บอกว่าทนายสายหยุดก็จะหยุดแล้วก็ถอนตัวจากการเป็นทนายความของทนายตั้มด้วยค่ะ มาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่านายสายหยุดเพ็งบุญชู หรือว่าทนายสายหยุด ทนายความของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มที่รับผิดชอบดูแลในคดีฉ้อโกงมาดามอ้อย หรือว่านางสาวจตุพรอุบลเลิศ หรือใครๆก็เรียกกันว่าเป็นคดี 71 ล้านบ้าง 31 ล้านบ้างนะคะ ซึ่งก็มีข้อมูลจากนายสายหยุดบอกว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ 8 โมงตรง เดี๋ยวจะเดินทางไปเยี่ยมทนายตั้มภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เพื่อจะหารือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดี ทนายสายหยุดบอกนะคะ บอกว่ายอมรับเลย ที่ผ่านมาข้อเท็จจริงหลายอย่างที่ทนายตั้มเนี่ยให้เอาไว้ พอดูไปดูมามันเริ่มไม่ตรงกันแล้ว เดี๋ยวจะต้องเข้าไปหารือกับเจ้าตัวเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อจะให้ทราบว่าสิ่งใดจริงหรือไม่จริงกันแน่ โดยเฉพาะเรื่องหลักๆเลยก็คือเรื่องของเงิน 71 ล้านบาทค่ะ ทนายสายหยุดบอกว่าเดี๋ยวต้องพูดคุยถึงเรื่องของแนวทางในการทำคดี ถ้าให้ทำต่อเนี่ยทนายตั้มต้องรับสารภาพ แล้วก็วางเงินคืนเขาในส่วนที่ผิด ส่วนที่มันไม่ผิดก็คือไม่ผิด แต่หากว่าพรุ่งนี้ไปพูดคุยไปหาทนายตั้มแล้ว เจ้าตัวเนี่ยยอมรับสารภาพ นักข่าวถามแล้วจะใจอ่อนทำคดีให้ต่อหรือเปล่า
อืม
ทนายสายหยุดตอบเลยนะคะ บอกว่าไม่และไม่รับทำแล้วค่ะ คงใช้คนอื่นเนี่ยมาทำแทน เพราะว่าที่ผ่านมาคุยกับทนายตั้มคุยมาแล้วหลายครั้งหลายหน มั่นใจว่าเขาเนี่ยไม่สารภาพแน่นอน
อืม
พรุ่งนี้หลังคุยกับทนายตั้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทนายสายหยุดจะออกมาพูดกับสาธารณชน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปแถลงที่รายการโหนกระแสของที่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะ นักข่าวก็เลยถามต่อ โอ้โห ถ้าทนายสายหยุดถอนตัวไปแล้ว แล้วใครจะมาดูเรื่องนี้กันต่อนะคะ ทนายสายหยุดบอกว่าเชื่อว่าในสำนักงานของทนายตั้มหรือว่าเพื่อนของทนายก็มีทนายตั้งหลายคน
ค่ะ
ไม่ได้มีทนายสายหยุดเพียงแค่คนเดียว
อืม
ก็น่าจะมีคนที่มาช่วย แต่ทนายสายหยุดก็เหมือนจะเปิดใจเหมือนกันนะ บอกว่าตั้งแต่รับทำคดีของทนายตั้มมาคือรู้สึกไม่ไหวจริงๆ
อืม
เสียชื่อเสียง รับแรงกระแทกทุกวัน เรื่องใดเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็เสียหายกันไปหมดเลย และยิ่งทนายตั้มไม่บอกความจริง แบบนี้เรียกว่ายิ่งเสียหายกันไปใหญ่ค่ะ อย่างไรก็ตามการเป็นทนายความให้กับทนายตั้มนั้นถือว่าเป็นโดยพฤตินัยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้เอกสารแต่งตั้งทนายความ เนื่องจากว่ากระบวนการของคดีนี้ยังเป็นเพียงแค่การฝากขังเท่านั้นค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีประเด็นใหญ่ๆประเด็นที่นำไปสู่เหมือนจุดแตกหักเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารในคดี 71 ล้านบาท กรณีที่ทำแพลตฟอร์มหวยออนไลน์ ประเด็นมันอยู่ตรงที่เรื่องฉบับสัญญาเนี่ยแหละค่ะ เอกสารมันมีจำนวนมาก แต่ว่าตัวของทนายสายหยุดเนี่ยเขามีเพียงเอกสารร่างสัญญา แต่ไปยังไงมายังไงก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าตำรวจกองปราบบอกว่าที่ไปตรวจค้นสำนักงานกฎหมายของทนายสิทธาเนี่ยพบว่ามันมีการแก้ไขไปแล้ว 2-3 ร่างตามที่เจ้าหน้าที่กู้มาได้ เพราะฉะนั้นฉบับที่ตนถืออยู่เนี่ยมันจะเป็นตัวจริงหรือไม่ก็ยังไม่ทราบได้ เพราะมันไม่ใช่คู่ฉบับที่มีการทำสำเนาเหมือนที่อาจารย์ปานเทพมี ซึ่งจนถึงวันนี้ตนก็ยังไม่ได้ยื่นเอกสารใดๆให้กับพนักงานสอบสวนเลย เพราะกลัวว่าถ้ายื่นไปแล้วเนี่ยมันไม่ตรงกับที่พนักงานสอบสวนเขามี เอกสารที่ทนายสายหยุดถือก็อาจจะกลายเป็นเอกสารปลอมไปเลยก็ได้ เขาจึงย้ำนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ถือไว้กับมือนะ ยังไม่ได้ดัดแปลงแก้ไขเอกสารอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ยังไม่ได้ยื่นเอกสารกับพนักงานสอบสวนไปด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งประเด็นที่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้อยู่ในสำนวน แต่มีคนถามไปเยอะถึงความคืบหน้าถึงเรื่องของความเป็นมาเป็นไปเงิน 39 ล้านบาท ก็ยังได้รับคำยืนยันจากทนายตั้มนะว่าไม่ได้ไปเอาเงินเขามาเลย แต่กลับกันค่ะ คนขับรถของทนายตั้มกลับบอกว่าได้มานะ 20 ล้านบาท ทนายสายหยุดถามเลยว่านี่มันคืออะไร นี่จึงเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายว่าต้องไปคุยกับทนายตั้มอีกรอบหนึ่งว่าสรุปแล้วเนี่ยทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยความจริงมันคืออะไร ถ้าเป็นแบบนี้แล้วตนเองจะทำงานให้ได้อย่างไร เพราะข้อเท็จจริงตนไม่ได้ยินจากปากของทนายตั้มเลย แต่กลับไปได้ยินจากปากของคนอื่นนะคะ
ไม่หมดเท่านี้นะคะ ทนายสายหยุดยังบอกด้วยว่ามีเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือพี่สาวภรรยาของทนายตั้มบอกชัดเจนเลยว่าเป็นคนรับเงินส่วนนี้ คือทนายสายหยุดบอกโอ้โหถ้าแบบนี้เท่ากับว่าเป็นการหลอกตนเองหรือเปล่า หลอกทนายสายหยุดหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็เลยยื่นคำขาดนะคะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่จะไปเยี่ยมทนายตั้มที่เรือนจำเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะบอกลากันด้วย เสร็จแล้วค่ะก็จะไปแถลงเรื่องของข้อมูลทั้งหมดที่รายการโหนกระแส
ค่ะ
แล้วก็จะให้สื่อมวลชนเนี่ยสัมภาษณ์โดยพร้อมเพรียงกันต่อไปนะคะ ซึ่งหลังจากทราบข่าวข้อมูลของทนายสายหยุดค่ะที่เพจ Facebook คุยทุกเรื่องกับสนธิก็มีการเผยแพร่ภาพสัมภาษณ์ของนายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิตที่ได้พูดคุยกับสื่อมวลชนนะคะบอกว่าทนายสายหยุดเตรียมจะถอนตัวจากการเป็นทนายความให้กับทนายตั้มโดยทราบเรื่องมาจากบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการที่จะขอถอนตัวในวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะไปแถลงต่อที่รายการโหนกระแส เนื่องจากว่ากังวลในเรื่องของเอกสารกับเหตุการณ์ต่างๆในคดีพอไปพบว่าทนายตั้มเนี่ยมีพฤติกรรมปลอมแปลงเอกสารในชั้นศาลตามคำร้องเรียนของนายอัจฉริยะที่เคยก็ร้องเรียนทนายตั้มมาก่อนหน้านี้ด้วย ฟังเสียงเพิ่มเติมของนายปานเทพกันค่ะ
สารในสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งผมเตือนไปนะครับ ผมเตือนไปว่าทนายสายหยุดยื่นเอกสารอะไรต้องระวังเหมือนกันเพราะว่า เอกสารที่ผมอยู่ในมือเนี่ยมันถูกล็อกด้วยการสนทนาการส่งแชทไลน์การส่งไฟล์เนี่ยมันแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้แต่เนื่องจากทนายตั้มเคยมีประวัติในการเปลี่ยนแปลงเอกสารในชั้นศาลนะครับในคดีอื่นๆที่คุณอัจฉริยะเคยร้องเรียนผมก็เลยสอบถามว่า เอกสารหลักฐานที่ยื่นกับตำรวจเนี่ยตรงกันไหม
ค่ะ
นะครับแล้วมีการดัดแปลงไหมแล้วดัดแปลงถ้ามีเนี่ยดัดแปลงโดยทนายตั้มหรือทนายสายหยุดผมเป็นห่วงเขานะ
อือฮึ
ว่าหรือเป็นทีมงานของทนายสายหยุดเพราะว่ามันมีคดีแอมไซยาไนด์เนี่ยนะครับทนายไปช่วยเหลือในเอกสารหลักฐานเท็จเนี่ยติดคุกได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทนายสายหยุดเกิดเผลอไปเซ็นก่อนหน้านี้อาจจะมีหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับเช่นเซ็นในครั้งแรกในจังหวะแรกที่ทนายตั้มถูกจับและส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยผมห่วงว่ามีเอกสาร มีการปลอมแปลงหรือไม่และทนายสายหยุดไปเซ็นรับรองไหมถ้าเซ็นรับรองเพราะหลงผิดเพราะถูกหลอกถอนตัวรอดครับแต่ถ้าสมมุติว่าเขา เซ็นไปแล้วยังเดินหน้าอยู่เขาก็จะเริ่มมีความเสี่ยงเขาต้องไปชั่งน้ำหนักถ้าตามข่าวที่ปรากฏว่าคุยกับคุณนพรัตน์เนี่ยเขาไปสำรวจมาพบว่าเอกสารมีการดัดแปลงเยอะ แล้วก็ไม่มีลายเซ็นด้วยที่ส่งให้เขาไปมอบนี่นะครับจริงเท็จแค่ไหนเนี่ยเขาคงพูดเหมือนบทสนทนาไม่ได้เพราะว่าเป็นการเอาข้อมูลของลูกความมาเปิดเผยใช่ไหมครับแต่ต้องฟังว่าพรุ่งนี้เขาจะให้เหตุผลว่ายังไง ในทางการนะครับ
แน่นอนนะคะว่ายังคงมีเรื่องราวหลังจากนี้อีกเยอะไม่ว่าจะเป็นประเด็นของสังคมว่าสรุปแล้วเนี่ยใครจะมารับช่วงต่อการเป็นทนายให้กับทนายตั้มคนต่อไป
อืม
และที่สำคัญคือทิศทางของทนายตั้มจะเป็นไปในทิศทางไหนถ้าเปลี่ยนทนายหรือแต่งตั้งทนายใหม่ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ อื ม
คุณจะรับไหมหรือคุณจะสู้ต่อ
ค่ะ อืม เดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้
นะคะ